สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์นะจ๊ะทุกคน <laughs> ก่อนอื่นแม่กะขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนเนาะที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวด้วยจ้าทุกคน มื้อนี้พามาเบิ่งเด็กๆเนาะค่ะ นี่ น้ำพุก็อาบน้ำแล้วแล้วเนาะ กินนม เล่นโทรศัพท์นะคะ น้ำพุทำอะไรคะ ดูโทรศัพท์นอนสบายเลย อันนี้ใครเอ่ย น้องอาร์นอลนะคะ เบิ่งแม่ มื้อนี้แม่พามาเบิ่งความพัฒนาการน้องอาร์นอลเนาะ ความดื้อเนาะ มื้อนี้อากาศเริ่มฮ้อนแล้วเนาะ แม่เสื้อขาสั้นเฮอ เสื้อขาสั้น อันเสื้อแขนสั้นผัดไปจับผัดถือตัวที่มันเหลือกระดุมสองกระดุม อีกกระดุมหนึ่งจักเฮไปเส่อทุกคน ก็เลยโซ่พุงจักหน่อยเนาะ จิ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  อะจิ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  อะจิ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  เพิ่นก็ 5 เดือนเนาะ 5 เดือน 10 มื้อแล้วเนาะจ้ะทุกคน 5 เดือน 10 มื้อ เบิ่งโลด กะเริ่มดื้อแล้วเนาะ เริ่มดื้อก็คือว่า เริ่มฮ้อง เริ่มกรี๊ด เริ่มอ๋อ แล้วกะแบบแม่เหยาะนี่ก็ฮู้จักได้ว่าเฮาเหยาะ กิ๊ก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  อะกิ๊ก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  แค่นี้ <laughs> ฮู้จักว่าเฮาเหยาะ แล้วกะแบบเริ่มจับสิ่งของเนาะ จับสิ่งของมาเส่อปากมาอมเนาะ แล้วกะเริ่มพลิกเนาะ เริ่มพลิก เริ่มปีนนะจ๊ะทุกคน 5 เดือนกว่าแล้วเนาะค่ะ กะเพิ่นเต็ม 6 เดือนซะก่อนเนาะทุกคน เพิ่นเต็ม 6 เดือนซะก่อน แม่จั่งละซื้ออันซีรีแลคมา ว่าละป้อนซีรีแลคเนาะ กะเดี๋ยว 6 เดือนเต็ม แม่ก็จะเฮอกินซีรีแลคเนาะ กินซีรีแลค กินน้ำ แล้วก็เดี๋ยวกินซีรีแลคจักประมาณเดือนหนึ่งเนาะ เฮอท้องมันปรับสภาพเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแบบข้าวต้ม เป็นผักต้ม ผักบด กินไข่ กินกล้วย กินมะฮุ่งแบบนี้นะจ๊ะทุกคน ก็ค่อยๆแบบเฮออาหารเพิ่นเนาะ ค่อยๆแบบเปลี่ยนอาหารให้เพิ่น นี่ๆทุกคน พลิกกะพลิก พลิกกะพลิกเก่งแท้ใด อ่ะ พลิกเร็วๆ มาหาแม่เร็วๆ เร็วๆ แม่อยู่ไหนครับ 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 อาร์นอลนี่ก็มีหลายคนเนาะว่าอาร์นอลนี่คือแม่เนาะทุกคน ก็ธรรมดาเนาะ ลูกผู้ชายก็ต้องคือแม่เนาะ เพราะว่าน้ำพุหรือว่าน้ำพริกอะ เพิ่นจะคือพ่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คือพ่อทั้งสองคนเลย บัดนี้มาอาร์นอลเป็นผู้ชายก็คือแม่เนาะทุกคน ก็แม่เบิ่งก็ตลกดีเนาะ <laughs> เพราะว่าหน้าเพิ่นจะมีคือเอื้อยเพิ่นเลย หูบานเหมือนแม่เลย แม่ก็หูบาน อาร์นอลก็หูบานครับ จ๊ะเอ๋ ยิ้มหล่อหน่อยครับ จ๊ะเอ๋ เก่งครับ เก่ง เก่ง นั่น นั่น ค่ำมาเพิ่นก็เยอะเข้าห้องแล้วทุกคน เข้าบ่อนนอนเนาะ เพราะว่าฮู้จักห้องนอน ฮู้จักที่นอนตัวเองแหละ เนี่ย อาร์น่อลก็จะนอนข้างๆ ตรงนี้เนาะ นี่ แม่ พ่อบ้าน น้ำพุก็จะนอนทางเทิงนี่เนาะค่ะ เฮือนแม่บ่มีเตียงเด้อจ้าทุกคน มีแต่ที่เบาะนอนที่นอนธรรมดาเนาะ นี่ค่ะ เตียงนะเคยมี <laughs> แต่ว่าอันปีที่น้ำท่วมอะเนาะ มันเก็บมิทันเนาะ ก็เลยแบบปล่อยให้น้ำท่วมแล้วมันก็เปื่อยไปเลยเนาะ แล้วแม่ก็มิได้ซื้อใหม่เลย เพราะว่าอันมีเด็กอะนะทุกคน มิอยากนอนเตียงไปเลย ย้านเขาตกเตียงเนาะค่ะ ก็เลยนอนเบาะเอา อีกอย่างกะบ่มีเงินซื้อเด้เนาะ ประหยัดเด้เนาะ เพราะว่าเตียงก็แพงเนาะทุกคน นี่เพิ่นปีนแล้ว อุ๊ย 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 <laughs> ปีนไปปีนมา แม่ก็ต้องระวัง อยู่ทางนอกแม่ก็ต้องได้ปูแบบ ปูผ้าเฮอเนาะ ปูผ้าเฮอกว้างๆ เพราะว่าเพิ่นจะพลิกไปพลิกมา ย้านโหเพิ่นปกเนาะ หั้นเด้ทุกคน เฮ้ย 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 ไปไหน ไปไหน ไปไหนครับ จะไปไหนครับ อาร์น่อลจะไปไหนครับ <laughs> คือกบน้อยนี่ทุกคน <laughs> กำลังเป็นตาแพงเนาะ เพิ่นก็กินนมเก่งนะคะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กินนมเก่ง แม่เว้าเพิ่น เพิ่นก็ฮู้จัก แล้วก็ยิ้มเนาะ ก็พัฒนาการตามวัย ตามเด็กปกติอะเนาะ อาร์น่อลก็เป็นเด็กปกติเนาะทุกคน นี่พัฒนาการเพิ่นก็ตามวัยนี่เด้ <laughs> นี่ค่ะ แม่ก็จะเหยาะเพิ่นแล้วทุกคน เวลานี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ ทุ่มหนึ่ง เหยาะเพิ่นประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นจะนอน 2 ทุ่ม เพิ่นจะนอนเป็นเวลาคู่มื้อคู่มื้อเนาะ นอน 2 ทุ่มเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เอาโหลงเลยทุกคน นี่ เอาละจ้าทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้แม่จะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ น้ำพุบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ